สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ สโลแกนซ่อมให้พังวันนี้จะมาตั้งคลัตช์ รถคันนี้ครับโตโยต้าโซลูน่าอันดับแรกผมเอาที่รองเท้าออกมาเพราะว่าต้องใช้คุกเข่า ไม่ได้ขอขมาอะไรนะครับ กันมันติดเปื้อนแล้วก็ผมทำการรื้อ คอนโซลตรงนี้ท่านอื่นจะทำตามรื้อก็ได้ไม่รื้อก็ได้นะครับแต่ผมถ่ายคลิปถ้าไม่รื้อนี่คือไม่เห็นถ่ายไม่ได้เลยเห็นเฉพาะคนทำก็คนดูคลิปก็จะไม่เห็นด้วยที่ผมตั้งนะครับที่ตั้งมากับรถก็คือไม่รู้ว่าสูงหรือต่ำเรียกไม่ถูกช่างมันเหยียบคลัตช์เข้าไปนะครับ เข้าเกียร์ปล่อยนิดเดียวก็แตะแล้ว คลัตช์ก็จะแข็งมากด้วย แล้วก็หาจังหวะลำบากนะครับก็คือก็ตัวนี้ไม่ไม่ตายตัวนะครับบางคนชอบสูงชอบต่ำแล้วแต่สำหรับผมคือชอบให้อยู่ปล่อยเกินมาครึ่งแล้วเริ่มแตะ ความถนัดนะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยเมื่อยเท้าต้องเลี้ยงคลัตช์แล้วก็ให้ผสานกับคันเร่งนะครับกะยากถ้าตั้งไม่ถูกขับลำบากบางคนเที่ยวดับนะครับแล้วแต่ความถนัดของคน ก็คือตัวนี้เหยียบ เข้าไปปล่อยนิดเดียวแตะแล้ว ซึ่งจะเที่ยวดับแข็ง จังหวะมันยากนะครับฉะนั้นผมก็เลยตั้งให้เลยครึ่งมาก็คือค่อยๆปล่อยคลัตช์เลยครึ่งมาให้เริ่มจับ จะดีและคลัตช์ไม่แข็งมากนะครับขับไกลๆไม่ค่อยเมื่อยเท้าสบายกว่ากันแล้วก็สานกับ คันเร่งจะทำได้ง่ายกว่ากะระยะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยดับไม่ค่อยกระตุกถ้าลงลึกมากกระตุกกึกเลยแต่คนที่เก่งๆหน่อยหรือความถนัดของคนไม่เหมือนกันอย่างว่านะครับบางคนชอบให้อยู่ลึกๆก็คือ เหยียบเข้าไป ปล่อยนิดเดียวให้แตะบางคนชอบประมาณไหนก็ ตั้งลองขับดูนะครับครึ่งหนึ่งแต่ผมก็คือเกินครึ่งมานิดนึงให้แตะ จะง่ายแต่อย่าให้ถึงขั้นว่าเข้าเกียร์ไม่ได้หรือกดแผ่นคลัตช์ไม่หมดนะครับคลาดคลาดอย่างนี้ระวังคลัตช์หมดก็ให้พอดีพอดีถ้าตั้งไม่ดีคลัตช์เราหมดไวนะครับเพราะความสัมพันธ์แต่ถ้าตั้งดีๆก็ จะถนอมผ้าคลัตช์ไปด้วยในตัวเพราะว่าอุปนิสัยในการเหยียบการเลี้ยงคลัตช์เลี้ยงคันเร่งของแต่ละคนนะครับมันไม่เท่ากัน ต้องสัมพันธ์ ความเคยชินด้วยการตั้งก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร อุปกรณ์ที่ใช้ ไม่ได้เยอะอะไรเบอร์สิบสองตัวเดียว ด้านปากตายด้านแหวนจะใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นเส้นดึงคลัตช์ฉะนั้นต้องยัดอย่างนี้ เข้าไปนะครับแป้นเหยียบคลัตช์ขึ้นไปมันก็จะมีนี่ตัวนี้ รูปร่างลักษณะของแต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันไปบ้างครับพอเราเหยียบปุ๊บ มันก็จะ ไปกดแม่ปั๊มคลัตช์ นะครับตรงนี้จะมี เบอร์สิบสองล็อกอยู่เราก็คลายพอคลายออกเสร็จเราก็หมุน หมุนแท่งนี้แหละครับหมุนปรับได้เลย ใช้เบอร์สิบสอง คลายออกนะครับคลายทวนเข็มนาฬิกาธรรมดานี่แหละครับปุ๊บนะครับ แล้วเราก็หมุน หมุนแกนที่จะไปดันแม่ปั๊มคลัตช์ คือ ถ้าเรากดแล้ว กดแล้วปล่อยนิดเดียวมันคลัตช์จับแล้วซึ่งจับไวมากและแข็งด้วยถ้าอยากคลายให้ปล่อยเยอะๆนะครับ เราก็หมุนเหล็กตัวนี้เข้ามาอีกครับก็คือให้มันกดน้อยลงนั่นเองนะครับแรงกดจะน้อยด้วยวิธีนี้ แต่ถ้ามันอยู่สูงก็คือ ปล่อยจนเกือบหมดแล้วจะหมดแล้วถึงคลัตช์จะจับนะครับเราก็หมุนแกนตัวนี้ออกให้มันดัน ระหว่างแป้นเบรก กับแม่ปั๊มให้มันห่างออกเมื่อเราเหยียบมันก็จะได้จมเร็วแล้วก็ปล่อยช้าตรงข้ามกันแต่ที่แน่ๆถ้างงก็คือแค่หมุนดูครับไม่ได้เสียหาย หมุนแล้วก็ลองขับดูแล้วก็ถ้ามันอยู่ต่ำไปหรืออยู่สูงไปนะครับชอบบริเวณไหน ก็ทำการเมื่อได้ที่แล้วเราก็ล็อกไปลองขับดูหมุนเข้าสัก สองสาม รอบ จากนั้นก็หมุนน็อต ตัวเมียเบอร์สิบสองเข้าตาม แล้วก็ล็อกเลย ไปลองขับดูครับอันนี้แต่ผมก็ตั้งไปแล้วนะครับ ดีขึ้นเยอะจากที่ ตั้งมากับรถ ตอนที่ซื้อมาก็คืออยู่ต่ำมากขับลำบาก เมื่อยเท้าสัมพันธ์กับคันเร่งลำบากปล่อยไม่ดีคือดับ แล้วก็แข็งตอนนี้ไม่แข็งครับ เอามือกดยังได้เลยครับก็โอเคนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแชร์ จะให้ทำงานสะดวกก็รื้อคอนโซลตรงนี้คอนโซลด้านหัวเข่าของคนขับนะครับมันถ้ารุ่นนี้ก็จะมีฟิว มันล็อกอย่างนี้ เขี้ยวล็อกกดเขี้ยวดึงออกก็ที่เปิดฝากระโปรงน็อตสองตัวแค่นั้นนะครับบางรุ่นก็ลองหาดูแต่การปรับก็คล้ายๆกันรถที่ใหญ่ขึ้นมาพวกปิกอัพก็จะเป็น เบอร์สิบสี่นะครับเก๋งเล็กก็สิบสองอย่างตัวนี้เก๋งโตโยต้าโซโลน่าใช้ประแจปากตายเบอร์สิบสองก็ได้แล้วครับ ง่ายๆทำเองกันได้ลองเอง เพราะว่าตั้งพวกนี้ช่างตั้งให้ช่างก็อุปนิสัยขัดขับก็ไม่ได้เหมือนเรานะครับ สู้เราทำเองปรับจนถูกใจแล้วจะทำให้รถคันนั้นขับง่ายขับสนุกนะครับเลี้ยงคาร์ดเลี้ยงอะไรได้เข้าจังหวะพอดีความเคยชินของแต่ละคน ไม่ไม่เหมือนกันสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับส่วนเกียร์ออโต้ก็ไปตั้ง kick down ตั้งสาย kick down ซึ่งเป็นสายที่เชื่อมอยู่กับคันเร่งเหยียบคันเร่งมันก็ เหยียบ kick down เหยียบสาย kick down เข้าไปในเกียร์ด้วย แค่นี้ครับง่ายๆ แล้วประกอบ ผมไปลองขับแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็ขับดีขับสนุกกว่าเก่า หาจังหวะขับปล่อยไม่ดับดีขึ้นไม่เมื่อยเท้านะครับ ขับมันก็เก่า เหยียบพุ่งเหยียบพุ่งเลยพอรู้จังหวะนะครับ โอเคครับเนอนะสอบถามพูดคุยทักทาย คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยมีคลิปมาให้ชมอยู่เป็นประจำนะครับ ฝากกดติดตามไว้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเผื่อผมลงคลิปจะแจ้งเตือนให้ทราบว่ามีการลงคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาด ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ